ບ້ານເມືອງກຳລັງເປັນອັມພາດ ໄຟຟ້າ ນ້ຳປະປາ ຖະໜົນຫົນທາງ ยามฝนน้ำท่วม ยามแล้งไฟไหม้ ประชาชนมีแต่เสียหาย หาอยู่หากิน ตั้งโตบ่ได้จักเทื่อ ไฟดับ ไฟช็อต ไฟบ่พอ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป่เพเสียหาย นี่เป็นความในใจของประชาชนลาวท่านหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยเป็นเน็ตไอดอลลาว เคยเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคนในสังคมลาว แต่ด้วยเงื่อนไขความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัว การเป็นปากเป็นเสียงเว้าเพื่อส่วนรวมจึงจำเป็นต้องได้ลดบทบาทลงไป ต่อกับความในใจของอดีตเน็ตไอดอลลาวที่ออกมาโพสต์ในครั้งนี้แม่นเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเผชิญกับความยุ่งยากในหลายด้าน ด้วยว่านับตั้งแต่สปป.ลาวได้เผชิญกับปัญหาหนี้สินที่ต้องชำระคืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สปป.ลาวก็เริ่มมีปัญหาด้านการเงิน รายรับบ่เพียงพอกับรายจ่าย และปัญหานี้ก็เริ่มปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจนในต้นปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านปรากฏการณ์การขาดแคลนน้ำมันเชื้อไฟไปทั่วประเทศ ด้วยว่าระบบธนาคารของสปป.ลาวมีเงินตราบ่เพียงพอในการสนองให้กับตลาดเพื่อนำไปซื้อน้ำมันเชื้อไฟจากต่างประเทศ นอกจากนี้ปัญหาหนี้สินที่พรรครัฐบาลลาวสร้างขึ้นยังได้แพร่ลามสร้างปัญหาเฮ็ดให้เงินกีบลาวเกิดการอ่อนค่าลง ด้วยว่าความเชื่อมั่นในเสถียรภาพเงินกีบได้ลดน้อยถอยลง บรรดานักเก็งกำไร นักลงทุน นักธุรกิจ นักการเมือง ต่างพากันหันไปถือครองเงินตราต่างประเทศ และทรัพย์สินที่มีค่าอย่างอื่นแทน แน่นอน เมื่อค่าเงินกีบลาวตกต่ำลง ประชาชนคนในสังคมลาวต่างก็พากันต้องเผชิญกับสินค้าค่าครองชีพปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้ นอกจากปัญหาที่กล่าวมา ปัญหาหนี้สินที่พรรครัฐบาลลาวสร้างขึ้น ยังได้สร้างปัญหาให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมโดยรวมโครงร่างพื้นฐานต่างๆของประเทศแบบหลีกเลี่ยงบ่ได้เช่นกัน ด้วยว่าพรรครัฐบาลลาวมีเงินงบประมาณบ่เพียงพอในการบริหารประเทศ ลำพังจะหาเงินตราไปใช้หนี้ก็ยังยาก ดังเห็นได้จากโครงร่างพื้นฐานต่างๆที่เป่เพ แต่พรรครัฐบาลลาวบ่สามารถซ่อมแปลงแก้ไขได้ เฮ็ดได้เพียงแต่รอท่าการช่วยเหลือจากองค์การรัฐบาลต่างประเทศ บ่เว้นแม้แต่การระดมเงิน การระดมแรงงานจากประชาชนคนในประเทศในการซ่อมแปลงเอง ดังตัวอย่างเส้นทางหลายแห่งที่เกิดการเป่เพไปทั่วประเทศ ฤดูร้อนกลายเป็นขี้ฝุ่น ฤดูฝนกลายเป็นขี้ตม น้ำบ่ไหลไฟบ่พอ ไฟฟ้าติดๆดับๆทุกฤดูกาล โรงเรียนบ่มีงบประมาณในการซ่อมแปลง โรงหมอมียาบ่เพียงพอในการสนองให้กับคนเจ็บ และอีกหลายปัญหาที่ยังรอท่าการแก้ไขจากพรรครัฐบาล ต่อกับประเด็นสปป.ลาวกำลังเป็นอัมพาตเพราะพรรครัฐบาลลาวบ่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับเรื่องนี้ ຄົນທຳອິດໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ຢາກໃຫ້ທ່ານໆໄດ້ມາເຫັນໂພສນີ້ເດ້ ປະຊາຊົນຕາດຳໆຈະຕາຍແລ້ວ ອີຫຍັງກະຂຶ້ນໂພດໂພແທ້ນໍ ເຫດການບ້ານເມືອງ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ກອງປະຊຸມເພິ່ນວ່າດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າພະນະ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ກຽດໃຫຍ່ບໍ່ຍອມຮັບຄວາມຈິງ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ຍອມຮັບຊະຕາກຳຕໍ່ໄປ ເວົ້າຫຼາຍກະເຈັບຄໍ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ບ້ານເມືອງພິນາດ ຂາດການນຳພາອັນສະຫຼາດສ່ອງໃສ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ປະເທດລາວອີຫຍັງກະມີໝົດ ຊັບໃນດິນສິນໃນນ້ຳອຸດົມສົມບູນສຸດ ຍັງຂາດແຕ່ຜູ້ບໍລິຫານ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ສະພາບບ້ານເມືອງເຮົາປັດຈຸບັນ ຖ້າທຽບໃສ່ກັບຮ່າງກາຍ ກະຖືວ່າເປັນອັມມະພາດຊ່ວງລ່າງ ແຂ້ງຂາຕີນໃຊ້ການບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມີແຕ່ເອົາສອງແຂນສອງມືນີ້ລະ ລາກທຸກລາກຖູໄປ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີແຮງຮອດມື້ໃດ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ໃກ້ແລ້ວໃກ້ລົ້ມລະລາຍ ສ່ວນຜູ້ນຳກຳລັງວາງແຜນຈຸດໆໆ ກູບໍ່ຢາກເວົ້າຕໍ່ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ล้มละลายแต่โดนแล้ว หากมีแต่ຍ້ອງກັນເອງ ເຂົາຄິດວ່າປະຊາຊົນບໍ່ຮູ້ຫຍັງ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ล้มละลายมาตั้งแต่เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง ພຸ້ນລະ ຄັນແມ່ນຄົນກະຢູ່ໃນຫ້ອງມໍລະສຸມ ຢູ່ໃນຂັ້ນຊອມໃຈກັນດຽວນີ້ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ເພິ່ນອອກມາເຄມວ່າເສດຖະກິດໃນໄລຍະ ຫົກ ເດືອນຕົ້ນປີແມ່ນກຳລັງດີຂຶ້ນ ສົ່ງອອກຫຼາຍກວ່າສົ່ງເຂົ້າ ອັດຕາເງິນເຟີ້ຢູ່ໃນຂອບເຂດທີ່ຄວບຄຸມໄດ້ ມີແຕ່ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ນັ່ງຟັງວິທະຍຸຫັ້ນແຫຼະຊິເຊື່ອ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ໃຜກະຮູ້ທຸກມື້ນີ້ພະຍາຍາມຕົວະໂຕເອງວ່າເສດຖະກິດເລີ່ມດີແລ້ວ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ລັດຖະບານບໍ່ມີຄັງສຳຮອງ ທອງຄຳສຳຮອງກະບໍ່ມີ ປຽບຄືດັ່ງຄົນເຮົາຄອບຄົວໜຶ່ງ ຫຼືບໍລິສັດໃດໜຶ່ງທີ່ບໍ່ມີເงิນເກັບສະສົມ ບໍ່ມີທອງຄຳສະສົມ ບາດເຈັບປ່ວຍມາເຮັດໃຫ້ບໍ່ມີເງິນໄປຫາໝໍ ແຖມຍັງຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ໜີ້ທີ່ໄປກູ້ຢືມມາ ສຸດທ້າຍກໍເປັນທຸລະກິດ ຫຼືເປັນຄອບຄົວລົ້ມລະລາຍ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ປານນັ້ນຍັງບໍ່ຍອມເປີດໂອກາດໃຫ້ປະຊາຊົນຜູ້ມີຄວາມສາມາດເຂົ້າຮ່ວມໃນການບໍລິຫານປະເທດ ເພິ່ນຖືວ່າພັກເພິ່ນມີມູນເຊື້ອເກັ່ງກ້າສາມາດກວ່າໃຜໃນປະເທດ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ເຄີຍມີຫຼາຍຄົນວ່າພວກເຈົ້າໂຈມຕີພັກລັດ ຖ້າບໍ່ພໍໃຈກະໜີລະແມ້ ເຂົາໜີແລ້ວດຽວນີ້ ປ່ອຍໃຫ້ພวกຮັກລັດຖະບານຢູ່ສາ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ດຽວນີ້ຄົນໜຸ່ມຍັງແຕ່ຂີ້ຢາກັບຂີ້ລັກ ບ້ານເຮືອນຍັງແຕ່ຜູ້ເຖົ້າກັບເດັກນ້ອຍ ພວກມືຄີບອດປາກຈຸດໆໆ ຕອນນັ້ນທີ່ເຮົາດີໆ ຈັກວ່າໜີໄປຂາຍແຮງງານຢູ່ຕ່າງປະເທດລະຕິ ຈຶ່ງບໍ່ເຫັນອອກມາສາລະແນໂດນແລ້ວ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ແຮງງານຜູ້ເຂົາໜີໄດ້ ເຂົາໜີໄປຈົນປະເທດຊິຮ້າງລະ ພວກທີ່ຍັງຢູ່ມີແຕ່ພວກຂີ້ລັກກັບຂີ້ຢາ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ບໍ່ຢາກພັນລະນາເລື່ອງສະພາບບ້ານເມືອງຊຸມື້ນີ້ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ລັດກົດຂີ່ປະຊາຊົນ ບໍ່ເຄີຍຄິດຊິພັດທະນາປະເທດ ຜູ້ມີອຳນາດກໍໃຊ້ອຳນາດຂົ່ມຂູ່ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ນັ້ນລະພາກັນນອນຫຼັບທັບສິດໂຕເອງ ບໍ່ອອກມາຮຽກຮ້ອງເຄື່ອນໄຫວເພື່ອບ້ານເມືອງ ກະຍ້ອນການເມືອງລະນີ້ ນີ້ລະຜົນຂອງການເມືອງ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ແລ້ວພວກເຮົາຊິນັ່ງຖ້າໃຫ້ປະເທດລົ້ມລະລາຍ ແລ້ວເຈົ້ານາຍເພິ່ນກໍມີແຕ່ລວຍຂຶ້ນບໍ ພາກັນອອກມາຕິລ່ະ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ໄດ້ແຕ່ແນມເບິ່ງ ເວົ້າຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ຍຸກທີ່ຜູ້ບໍລິຫານບ້ານເມືອງອ່ອນແອທີ່ສຸດ ແລະອັນຕະລາຍທີ່ສຸດ ຄືພວກເພິ່ນບໍ່ຮູ້ໂຕວ່າໂຕເອງອ່ອນແອ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ໜັກໄປໜ້າເນາະປະເທດເຮົາ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ຄົນລວຍບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນເລີຍ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ສົນໃຜເງິນເຂົ້າຖົງສ່ວນໂຕກະພໍ ເຮັດຫູໜວກຕາບອດ ບໍ່ຮູ້ບໍ່ເຫັນ ແລ້ວນັ່ງຢູ່ຊື່ໆກໍມີຄົນເອົາເງິນມາໃຫ້ ຈົບ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ຢ່າວ່າແນວນັ້ນ ມັນຂັດເພິ່ນ ປະກາດຢູ່ກອງປະຊຸມມື້ວານນີ້ ເສດຖະກິດດີຂຶ້ນບໍ່ແມ່ນຫວາ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ຄອມເມັນເອົາໄວ້ວ່າ ບ້ານເມືອງກຳລັງພັດທະນາ ຈົ່ງເຊື່ອໝັ້ນຕໍ່ການນຳພາຂອງພັກຢ່າງຕາຍໃຈ
ພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ ຜູ້ຈັດຕັ້ງ ແລະນຳພາທຸກໄຊຊະນະຂອງການປະຕິວັດລາວ ມັນຍັງ ມັນຍັງ ມັນຍັງ
ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ.